อยู่บ้านเยอะบนบ้านค้าขายเยอะ
เนอะ
ที่บ้านหนูเลี้ยงวัวเยอะ
โอเค
ที่บ้านไม่ได้ค้าขายค่ะ
เออป้า นี่เขาเป็นอิสลามป้าไปพูดเรื่องหมูได้ยังไงป้าจะพูดเลี้ยงวัวมั้งสิ
ก็ฉันคุยกับเขาฉันไม่ได้คุยกับคุณน่ะ
เออมันฉันก็ทำไม่ได้ฉันบอกคุณอยู่ว่าเขาเป็นมุสลิม
ก็ดิฉันเป็นพยาบาลน่ะ
เออเป็นพยาบาลเข้าใจแต่คุณจะไปพูดกับหมูกับคนอิสลามได้ไงเขาเลี้ยงวัวคุณต้องบอกสิ
พี่โนดตำรวจ ก็ไม่ต้องมาสอนฉันนะปากอย่างเงี้ย
น้องอาร์มเข้าออกระวังนะพี่แบมเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะพี่แบมบอกจะจับไอ้โจ้มันอ่ะ
เขาเป็นคนโปรดของพี่แบมแล้วตอนเนี้ย
ให้พี่แบมจับไปเขียวอ่ะ
เฝ้าลงเฝ้าร้านน่ะ
คุณน้ำฟ้าสวัสดีค่ะสวยจังเลย
ค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ ป้าคุณหมอคะ
เดินทางปลอดภัยนะ
คุณหมอคะคุณหมอคะ
หล่อเหมือนเดิม
คุย พอดีเขามาคุยให้นิฟังว่าบ้านเขาเลี้ยงหมูวันนี้นิเขาไปอิสลามไปพูดหมูไม่ได้ต้องบอกว่าเลี้ยงวัว คุณรัตนา
ไม่ต้องมาสอนฉัน
ไลฟ์อยู่เหรอ
บ้านฉันคือชีวิตความจริง
น่าระรื่นแหม
และลื่นสิเพราะความจริงในบ้าน
นี่เดี๋ยว นี่ได้ข่าวมาว่าตื่นนอนมานี่ต้องดูคลิปรัตนาเป็นอะไรมากไหม
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องฉันนะฉัน
นี่ฉันไม่ได้คุยกับคุณฉันคุยกับนี้
เอ้ย
เออ
แล้วเรียกชื่อรัตนาทำไมล่ะ
ฉันเรียกนี้ฉันไม่เรียกคุณ
ก็ไม่ต้องมาเรียก
นี่เป็นมากไหมที่จะมานั่งดูคลิปรัตนาเนี่ย
เห็นไหมล่ะไม่เรียกชื่อหรือจะเรียกใครอ่ะ
เป็นมาก
ไม่เขาดูคลิปเธอทุกวัน
ก็ดูทุกวันดีแล้วเขาไม่ลืม
แต่ฉันอยากให้เธอไปอยู่บ้านนี้เลยเดี๋ยวฉันจะเก็บเสื้อผ้าให้
ไปป่ะป้าไปอยู่บ้านหนูไหม บ้านป้าอยู่ที่ไหนคะ
สิงห์บุรี
อำเภออะไรคะ
อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีขายของเต็มบ้านใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมู
เอาเลี้ยงหมูอีกแล้วอย่าพูดเรื่องหมูนี่เขาอิสลาม
เอาเลี้ยงหมูไม่ได้ต้องมาเลี้ยงวัว
ฉันรู้ชีวิตจริงดีฉันถึงพูดชีวิตจริงไม่ได้พูด
แจ๊บหน่อยแจ๊บหน่อย
แบบชั่ว
เขาเลี้ยงเธอพูดกับหมูกันนี้เขาไม่ได้นี่เขาเป็นอิสลามเขาเป็นมุสลิม
ก็ไม่ต้องมาสอนฉันละ
เธอพูดเรื่องหมูได้ยังไง
ก็พูดเรื่องความจริงในบ้าน
ไม่ได้เธอต้องพูดเลี้ยงวัว
ไม่ต้องมาได้ไม่ได้แล้วพระสงฆ์ก็บอกไม่ให้พูดกับอีกคนนี้
อ้าวมันยังไงกันเนี่ย
นี่แหละพี่โนด
ได้ข่าววันนี้ตื่นนอนมาต้องดูคลิปเขา
พี่โนดไปคุยกับตำรวจเยอะกับพระสงฆ์เยอะเลย
ถ้า นี่จะเอาไปอยู่ด้วยสักอาทิตย์หนึ่งไหม
ป้าไปป่ะคะ
จะได้ไม่ต้องดูคลิปอีกเอาของจริงไปเลย
บ้านเราดีงามเราก็อยู่บ้าน
ไม่ได้เจ๊
นี่ก็ต้อง
ไปเจ๊ไปเจ๊ไปเอาหมูไปด้วย
เอาหมูไปไม่ได้
มึงไม่ต้องตอบกูรักมึงไม่ใช่
ไม่ได
ก็ไป้ด้วยกันเนี่ย
คนบ้านกูเลยเอ้ยมึงไม่ใช่คนบ้านกูกูรู้ดิ
เอาไม่ใช่เหรอ
โย เอาไอ้โชคไปไม่ได้
จากนี้รัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูก
เอาป้าสับเลย
เดี๋ยวเอาไอ้โชคมาด้วย
โยเอาโชคไปไม่ได้เพราะนี้เขาอิสลามเขาแพ้เอาหมูเข้าบ้าน
เจ๊ต้อยต้องเปลี่ยนเลี้ยงวัวแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนไปเลี้ยงวัวแล้วป้า
พวกมึงดำเนินปากอย่างนี้พระก็สับ
ไม่งั้นป้าไปบ้านนี้เขาไม่ได้นี่ก็จะไปอยู่ด้วยสักอาทิตย์หนึ่ง
เฮ้ย บ้านกูชีวิตจริงพ่อแม่กูอยู่หมดเจ๊จุกเจวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาสายลูก
พ่อสถาน
โอ้โห
แม่จะอิ่ง
ค่ะ
ใครถามเนี่ยใครถาม
ดีแล้วล่ะ
ป้าใครถาม
มีคนถามในถึงตอบไม่ใช่คนเฮีย
ใครถามป้า
เฮ้ย
และไอ้โชคคือใคร
ไอ
กูไม่ตอบมึงหรอก
ไอ้โชคเป็นใคร
เฮ้ยพระรู้เรื่องดีนะรัตนาเป็นคนยังไงอ่ะ
ไอ้โชคคือใคร
เอ้ยไม่ต้องถามกูหรอก
นี่ กล้าไปอยู่บ้านเหรอขนาดเขาไปกู้ แบงค์มาเพื่อจะเอามาลงทุนซื้อหมูแต่ไม่ได้ไปซื้อหมูนะเอาไปซื้อไก่
ซื้อหมูซื้อหมู
อีแต่งเรื่อง
นี่กล้าเอาไปอยู่บ้านด้วยเหรอเดี๋ยววัวหายนะ
ชีวิตจริงเป็นพยาบาลบนบ้านขายของเต็มเลย
เอาไงนี่ อันนี้คิดดูให้ดี
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะบนบ้านก็
อ้าว
แต่เอาเลี้ยงหมูแล้วบอกเขาเป็นมุสลิม
ขายเยอะ เจ๊จุกแล้วตัดเยอะ พูดจริงๆกูถึงพูดความจริง
เขาเป็นมุสลิมเธอมาพูดหมูเหมือไม่ได้
โอ้พูดความจริง
นี่เขาเป็นมุสลิมเขาอยู่แถวบ้านฉันเขาอยู่มีนบุรีใกล้บ้านฉันเลย
โอ้กูไปอยู่ใกล้บ้านมึงทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่พูดถึงเธอฉันพูดถึงนี้ เขาอยู่ใกล้บ้านฉันเลยเขาอยู่เขตมีนบุรี
จริงหรือเปล่า
เธอจะเอาหมูไปไอ้โชคไปบ้านเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นมุสลิม
จะแต่งเรื่องไปลี่
ไม่ได้แต่งเรื่องนี้เอาไปได้ไหมหมู
ไม่ได้นะป้า
น่ะเห็นไหมเขา
เดี๋ยวเราเอาวัวไปป้ามีวัวไหมคะ
บ้านเธอมีไหม
บ้านกูร่ำรวย
มีไหมหมูเลี้ยงวัวไหม
กูไม่ตอบมึงเลย
ปากปาก
เราเป็นพยาบาลพี่โน
แหมพอมีคนมาอยู่แล้วพอมีคนมาหาแล้วแหมปากคอร้าย
เป็นตำรวจ ศักดินลัดดาวาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสรุ่ง
ใครถาม
พ่อสถาน
แม่เสอิง
จ้ะ
ใครถาม
ไอโชค
ทุกคนมีอาชีพกันหมด
ไอโชคอีก
แล้วโชคอ่ะไม่คุยให้นี้ฟัง
ไอ้โชคเป็นใครอ่ะป้าไอ้โชคใครอ่ะ
ไอ้โชคอ่ะ
มึงถามกูงี้กูไม่ตอบมึงเลิก
ปาก
เป็นพยาบาลชีวิตจริง
ไม่นี่เขาจะมารับป้าไปเที่ยวเดือป้าไปไหม
นะไม่ไปนะเจ๊
ไปเที่ยว
ไม่ไป
แถวมีนบุรีไง
ชีวิตจริงบ้านหนูขายของเต็มบ้าน
เขารู้เขาทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
หนูไม่ไปหรอก
ป้าไปช่วยหนูเลี้ยงวัวหน่อยไม่ได้เห
ป้าจะไปเที่ยวไหม
ไม่ไปอะ
รอ
เพราะว่าบ้านนี้ก็มีวัวเยอะนะ
เพราะว่าชีวิตจริงพระสงฆ์เรียกเราไปคุยรัตนา
เขามีวัวเยอะเลยป้า
ผมทำพิธีเธอตัวเธอจริงๆเลยนะ ให้เป็นเรื่องจริงในบ้านผมรู้นะบ้านคุณทำอะไรกันมั่งนะมีน้องกี่คนมีพี่สาวกี่คนเขา
มีหนี้กี่บาท
พูดหมดเลย
แล้ว
บ้านกูไม่มีนี่เลยบ้านกูร่ำร
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าน
วย
อ๋อร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เป็นไง แล้วตอนนี้นะ เคยบอกเป็นเงินเป็นถังเมื่อวานมีเงินเป็นกะละมังแล้วตอนนี้นะจากถังเป็น
อ่า
โอ้
กะละมังแล้วเริ่ม
เริ่มแล้ว
ป้ามีตังค์เยอะขนาดนั้นเลยหนูขอยืมมั่งนี่
เพิ่มพูนแล้ว เงินป้าเขาเยอะ
ไม่ต้องนะชีวิตจริงพระเขารู้นะดีๆใครพูดยังไงกับบ้านรัตนานะเขาผูกเขาเสกไว้ในจิตใจเขารู้เรื่องหมด
อ๋อ
ใช่เพราะป้าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยพูดจากระเพาะใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ๊จุกเขาเย็บผ้าด้วยเจ๊วัฒนาหาของขายไง
ใช่เจ๊จะไม่ รู้เรื่องหมด
เฮ้ยมันเรียงกันกัดกันยังหมดแมป
ก็แล้วก็มีอะไรนะคุณรัตนาไม่ทำอะไรเลยแล้วใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ช่วยขายของเก็บ
อ๋อช่วยขายของ
ทำ
ตังค์
อ๋อทำอ๋อ
ที่ว่าบ้านคุณร่ำรวยมาก
ร่ำรวย
อ๋อลืม
จากมีถังตอนนี้เป็นกะละมังเงินไปเก็บใส่กะละมังแล้วตอนนี้ฐานะเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมา
บ้าดูมันบ้าแล้ว
ใช่ไหม
กูเลี้ยงหมูไม่
บ้าดูบ้า
อ๋อเลี้ยงหมู
ได้ เลี้ยงหมาอย่างมึงหรอก
ไม่ได้ยินไม่ชัด
โอ้โห
ไม่ได้ยินไม่ชัด
บ้าบอกเขาด้วยว่าคนบ้านเราขายของ
เออเออ
เจ๊ก็พูดดีนะ
เออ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 
แล้วพี่มานวดเป็นตำรวจด้วย
เออ
เพื่อนฝูงก็เยอะแยะเลยนะ
ดี พูดดียิ่งจะสวดให้เจ๊ถูกมาที่หนึ่ง ไอ้คนนี้ให้ด้อย
ไม่รู้โดนแดดมาสี่ห้างวดแล้ว
เออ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 
ไม่รู้โดนแดดมาสี่ห้างวดอะไรไม่ถูกเลยเนี่ย
จริงเจ๊
จ้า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 
พระจัดสรรพูดกับหนูยังไม่ปลอดภัยเลยอะ
ใช่พูดไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
พระรู้เรื่องหมดนะ
อย่างนี้คบได้ไหมอย่างนี้คบได้ไหมป้า
ไม่ครบหรอก
โอ้โห ไม่คบหรอก
เราเป็นพยาบาลเรารู้เรื่องอะไรดีๆเจ๊คนนี้เขาพูดดีตลอดชีวิต
ใช่ใช่ใช่ไหม โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมเห็นป่ะ โถ
ดีตลอด
แล้วคนนี้ไม่ดีอ่ะป้า
มันตุ๊กแกแม่เปลี่ยนสี
นี่แหละหยาบคายพระกษัตริย์แช่ง
เนี่ยใช่เออพูดไม่สร้างสรรค์เลยนะป้าเนอะ
เนี่ยนะ โอ้ยหยาบคาย
เจ๊ก็ยังฟังรู้เรื่องเลยไหมก็พูดนำเราตลอดเลยว่าไอ้นี่หยาบคายหยาบ
เออ ป้าเป็นนะ นะ เออนะ เออป้าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
ก็เจ๊คนข้างๆอ่ะเจ๊คนข้างๆบอกเจ๊ไม่ทำอะไรเจ๊ต้อยไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่เคยด่าใครเลย
วันๆไม่ทำอะไรอ่ะ
ป้าเชื่อเหรอป้าเชื่อเหรอว่าย่าพูดป้าเชื่อเหรอ
เจ๊เป็นคนดีพูดดีตลอดพระก็โดนจิตใจ
เออ เธอใส่ร้ายฉันไม่ได้หรอก
ไอ้ปากร้ายอย่างนี้พระก็คอยกระทืบเราเห็นเลย
เออโถโถ
ป้าคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชีวิต เขามี
ชื่อยาย่าใช่ป่ะหรือว่าแก่ไปยาย่า
เจ๊ต้อย
เขาก็
เจ๊ต้อย
ชีวิตจริงเขาก็
นี่ถามอายุตัวเองเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
<laughs> เจ๊
ไม่รู้นะเจ๊หนูไม่รู้เรื่องอะไรใครมากมายหรอก
เจ๊ต้อย
ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่ต้องถามกู
ใครถามเล่า
เออนี่เขาถามป้าอันนี้มาเที่ยว
หนูถามว่าป้าอายุเท่าไหร่
เออป้า
ตอบไม่ได้นะ
ไอ้ไม่ต้องถามเลย
80กว่าแล้ว
ว้าวเนี่ยนี่เขาสั่งให้ตังป้าเอาไหมเออตอบไปเลย
กูไม่ 80กว่าคนอย่างมึง80กว่าเพราะว่าป้าไอ้ต้องการให้ตายเร็ว
เออ
อืม
เออบอกเขาไปเลยเป็นที่ที่ไป
เจ๊พูดดีกับมึงตลอดชีวิต
ได้
หนูเป็นลูกพ่อแม่ที่มีตระกูล
ป้าอายุ 25ถึงป่ะคะ
มันเขียนเต็มหลังหมดแล้วเต็มอกหมดแล้ว
ถึงไหม 25
ยังไม่ถึงเท่าไหร่แล้วนะ
อ๋อ23
อืม
กว่านี้
อ๋อกว่านิดนึง
กว่า
ไม่
70
ต้องรู้มึง 70ไม่ต้องถามกู
ป้าดูสิหน้าป้า 70อ่ะ
70
ปากโคโลร้ายอย่างเงี้ย
ก็น่าเฮียอย่างนี้ 70
ปากหมอปลาเลย
เออเออพูดว่ายังไงโหเราเป็นนางพยานปัจจุบันที่พูดจาเพราะอ่ะ
พี่ชายเราก็คือตำรวจ
แต่ตำรวจพี่มาโนดมีเพื่อนฝูงเยอะเลยเนอะ
ดีกับมึงมาก
เจ๊จุกเย็บผ้าเจ๊วัฒนาหาของขายไงป้า
อืมใต้ถุน
ใช่
เออข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนเลี้ยงขายของไง
บ้านใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมา
เจ๊รู้เลยดีๆ
ใช
ใต้ถุน
นะเนี่ย่
<laughs> ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมาไง
ใจเจ๊มาก
ป้าคนนี้บอกป้าเลี้ยงหมา
เออเลี้ยงหมาอีกแล้วดูดิพูด
ไม่เลี้ยงหมาแล้วบ้านกูครอบครัวบริบูรณ์
บริบูรณ์เป็นไงครอบครัวบริบูรณ์
ไม่หยาบคายปากคนพูดแต่ว่าเรานี้หรอก
อืม
ดูปากซะก่อนโถปากซะก่อน
ฟัน
กูเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอ่ะ
แหม ปากเมื่อกี้หน้าตักกินจริงๆเลย
พี่โนดเป็นตำรวจ
<laughs> ใครกระทืบมาฟันบนไม่มีนะ
ป้าที่มันพูดอย่างเงี้ย
มึง
ป้าบอกได้ฟังยังไม่ขึ้น
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องเหี้ยๆอย่างนี้ละเพราะมึงตัวมึงจะเป็นอย่างนี้
เออ
อ่า
เออ
กูนะชีวิตจริงอะพัก
เป็นไงนี่
แล้วต่อยเลย
คุยกับเราล่วงหน้าเลย
ดูในคลิปของสดเหมือนกันไหมมันเหมือนกันไม่มีเปลี่ยนแปลงหรอกนะ จะมาเจอของจริงๆเป็นๆอย่างนี้อันนี้นี่ไม่ได้มาอะไรนะมาเที่ยวมาหาคุณรัตนานะ ดูทุกวันเป็น
FC
จะไปสับเจ๊เขาทำไมเล่า
FC
กูสับมึงแหละ
จะโดนเจ๊เขาแล้วน่ะ
ไม่โดนหรอก กูทำอะไรกูรู้ตัวดีนะ
เขาไม่เอาไปตรงหรอกพอเวลาเขาสับเนี่ยเขาจะชันแลบนิดนึงเออไม่ต้องกลัวว่าจะโดน
อืม
กูจะสวดหยาบคายสำหรับมึงอ่ะ
มีด้วยเหรอส่วนหยาบคายมี
เออเป็นไงเป็นไง
พี่โนสั่งมาหมด
ด้วยเหรอ
เออเป็นไง
เลย
ส่วนดีก็ส่วนได้ส่วนหยาบคายก็โดนได้
เขา รู้นะใครดีไม่ดีต่อบ้านนะพระสงฆ์ก็คุยในบ้านตลอดชีวิต บอกคนมาเลยคนตำแหน่งอย่างนี้อย่างนี้นะให้สวดกันอย่างนี้นะพูดกับน้องสาวอีกสองคนในเจ๊กับใส่ลุงอ่ะ
อ๋อ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงรู้เรื่องกันหมดเลยใครเป็น
พ่อตีห้าแล้ว พ่อสถาน
นายจะอิ่ง
เออให้จบให้จบ
ลูกสะดุ้ง
มึงอะลูกสะดุ้งอะ มันว่าเรา
โอ
มันว่าเรา
บอกแล้ว
้
มันว่าเรา
ย้อน
โอ้พระสั่งให้ย้อน
พูดอย่างนี้ได้ยังไงโธ่
อ๋อ
นี่เจ๊เขาเป็นคนดีนะ
โธ่
ใครบอก
เขาพูดถึงบ้านกูดีๆ
เออ
ใครบอก
นะ
เขาเป็นนางแบบที่เรียบร้อย
ใครบอก
เฮ้ยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะใส่ไม่ขึ้นหรอกวันนี้ยังไงก็ไม่ขึ้น
พระก็ต้องโดนใจนะมนุษย์คนไหนเป็นคนดีอ่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
หาอะไรกินอย่างนั้นนะ
ป้า
ฮะ
ป้าบอกสิเรากินข้าวแล้วแตงโมเราก็กินแล้ว
มึงอะไม่ต้องมาพูดต่อกูอย่างเงี้ยบ้านกูขายของเต็มบ้านเลยอะ
เป็นไงเป็นไงเออ
<laughs>
มึงอะแดกอะไรไม่ได้หรอกทุก
โอ้หยาบคาย
ใช่ใช่ใช่เนอะ
พี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินพี่ชายในไส้เราเลยตำรวจ
อืม เออใช่ใช่เพราะป้าเป็นนางเป็นปานที่เรียบร้อยนะป้าเนอะ
เจ๊พูดดีกู
อืม
อื้อ
จะสวดให้
เจ๊จุกเย็บผ้า
หือ
เจ๊
เย็บผ้าหนาวหาของขายไงเออข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของไงป้า
อืม
จ้ะ
อืมยายรัตนาไม่ทำอะไรเลยนะ
เออกูทำในบ้านกูขายของเต็มเลย
โย
เออ
พอกันแหละพอแขกมายิ้มตังกันอยู่ทั่ว
<laughs>
ป้าดูสิพี่แบงค์เขาบอกป้าจะยืมตังค์นี้ก็อีกแล้ว
เออ กูไม่ยืมตังค์บ้านกูนะ
นี่
มีเงินเป็น
เนี่ยพูดแล้วมันขึ้นนะป้า
ตะกร้าอย่างนี้เลยไม่มีใคร
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้
เจ๊เรื่องจริงนะ
ใช่ใช่
ตังเหรียญตังเหรียญ
โอ้โหนี่
ไม่เหรียญละ
นี่ ป้าเมื่อก่อนนี่เราใส่กะละมังไอ้กระป๋อง
แม่กูพ่อกูร่ำรวยมหาศา
เออร่ำรวยมหาศาล
ล
โอ้โห
โอ้โห
มึงไม่ร่ำรวยแล้ว
เธอเป็นไงเป็นไง
ถามคนเนี้ย
บ้านกูตระกูลดีนะพระสงฆ์สั่งอย่างนั้น
ไม่อยากจะข่มไม่อยาก
เออ
อย่างนี้เลย
จะข่มเป็นไง
เอาไม่ใช่ถามน้องอาร์มเด็กเมื่อเช้าก็เขามาทวงหนี้ใช่ไหมอาร์ม
เออ
เออ
2,000
เมื่อเช้าก็ไม่จ่ายเขา
ใช่
เราไปดูนี่
ใครมาทวงกูยังไม่รู้จักเลย
แน่สองคน
มึงแต่งเรื่องกันใช่ไหมเลยอีดอกทอง
<laughs>
สอง
เอาฮะ
เอาไปด่าพี่เขาไหม
คนนี้เจ๊
ไม่ไปให้พี่แบมรวยซะแล้ว
นั่นแหละกระซิบมันน่ะยืมเงินนั่นน่ะ
อืมอืมระวังนะข้อมือระวังนะเจ๊ต้อยอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็ให้มาแล้ว
แน่
เจ๊ต้อยดึงข้อมือนะเจ๊ต้อยอ่ะ
ป้าคุยเลยว่าเราได้มาจากนี้นี่ก็ให้เรามาแล้วเราไม่เคยขโมยเงินใคร
นี่เจ๊เขาเป็นคนดีมากๆนะกูไม่
ถูก
ไม่ดีหรอก
ทิ้งเขาเลยนะเจ๊คนเนี้ย
เหรอเออ
เป็นไง
กูนะเป็นพยาบาลกูมีเงินเยอะ
เออ
พอกันสองคนเจ๊
บ้านกูนะตำแหน่งดีเจ๊
ป้า นี่เรามีเป็นกระมังเลยเงินเราอ่ะ
ขายของเต็มบ้านเลยไง
ใช่ถึงบ้านเลยข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของไง
ดีดี
แล้วเจ๊จุกก็เย็บผ้าเย็บนะหาของขายอะป้า
ใช่เลย
โอ้ ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้เรื่องกันเลย
เจอ
ให้ตังค์มาอยู่ด้วย
พอกันเลยอะ
<laughs> เจอเมื่อวานไม่ใช่แล้วเจอเมื่อวานไม่ใช่
มึงอะไรบ้านมึงไม่ใช่อ่ะ
ต้องให้รื้อฟื้นโถเอ้ยรู้ประวัติเขาก็ก่อน
ไม่มี ยายต้อยขายบ้านไปแล้ว
โอ้
มึงก็แต่งเรื่องไปเถอะกูอยู่อย่างมหาหัน
โอ้
อะไรอะไร
ย
อะไรอะไร
มาหาหัน โอ้ย
ไม่
เอ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเขาบอก
อันนี้มั่ว
เออไม่รู้
นึกไม่ทัน
จะพูดอะไรแล้วก็มาหา
เออมหาหัน
หัน โอ้อลังการงานสร้าง
บ้านเขาเยอะเจ๊จุกแล้วมันเสื้อผ้าเยอะ
บ้ากับบอพอกันเลยอะ
เออแต่ป้าดูเขาว่าเรา
ไม่บ้ากับบออะไรตัวคนพูดเนี่ยบ้ากับบอ
เจ๊ต้อยอย่าไป
ดูเขาว่าเรา
ดำเนินเป็นจิตใจเลยนะเจ๊คนนี้เขาไม่ได้พูดว่าอะไรกูนะก็สง่า
ไป
ก็พอกันนะไง
งามนะ
โถนะ
เจ๊กับป้าพอกันเลยอะ
ดูป้าเขาว่า
เจ๊มันว่าปลาอย่างนั้นอย่างนี้นะ
เออ
อีปากสักกระเบืออย่างนี้ก็ตอบ
ป้า
กลัวนะเป็นพยาบาลนะ
ป้า คือแบงค์บอกป้าตอนไหนนะดูเขาว่าดิ
นั่นแหละมันด่าตัวเองอ่ะ
แต่เขาพูดอย่างนี้รับไม่ได้นะป้า
พระก็ให้ พระก็ยำ
รับไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่เลยตลอดชีวิตเลยคนปากอย่างเงี้ย เราเป็นพยาบาลนะพระสงฆ์กวักมือเรียกไปอวยพระพรเลย
ข้างหน้าเขาว่าป้าอีก
ใครวะ ว่าที่ไหนเมื่อวานยังไปซื้อหมาบ้านป้าอยู่เลย
เงียบเงียบเงียบบอกเงียบหยุดเลยป้าหยุดเลย
ป้านี่คนนี้มันบอกป้าขายหมา
เออ เออเอาไงอะป้าเนี่ยนี่
เออกูขายหมาก็ดีดีกว่ามึงขายหมู
อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
หมูเหี้ย
ยังไงเรียกได้ไหม
บ้านกูนะ
เป็นไงโย
พระสงฆ์ดำเนิน
อ้าว
ขายหมาไปแล้วโย
เก่งจริงตอบมาดิเก่งจริงตอบมาดิโยมาดิตอบมาดิ
เออ ไปหลอกขายเนื้อหมาไปหลอกขายเนื้อหมาเขาอีก
เออ
แกนี่
เออ
มึงอะแกนะมึงอะควายนะ
แล้วบอกว่าบ้านขายหมูเอา
เออ
มึงอะควายนะ
เนื้อหมาไปหลอกเขา
เออเออ
เออ
พี่โนดกูเป็นตำรวจนะยั่งยืน
ป้าบอกเลยอาชีพเก่าเราจริงอะเลี้ยงหมูแต่เนื้อหมาเราเอาไปเสริม
ใครถาม
ใช่
เป็นไง
อ๋อขายเนื้อหมาด้วยอ๋อ
เสริม
มึงก็ไม่ต้องมาดำเนินเรื่องนี้แล้วไอ้หน้าเหี้ย
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวเรียกใหม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเรียกใหม่
ปากเห็นเปล่า
ไปหาไม่เจอไงเดี๋ยวเรียกใหม่ถามว่าเออบ้านเจ๊ต้อยขายหมาอยู่ตรงไหนใช่ไหม
เออ
มึงไม่ต้องมาดำเนินเรื่องอะไรเดี๋ยวข้าก็บอกแน่ไอ้หน้าหมาอยู่ตรงไหนอะ
อ๋ อ
เออเอออย่า
อ๋อ
พระสงฆ์ก็คุยกับเราเสมอต้นเสมอปลายจูงมือไปพูดคุย
มา กล่าวหาอย่ามากล่าว
โอ
หมดเลย
หา
เค